ครับไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวเท็จ นะหรือเป็นการปั้นข่าวขึ้นมาเขาบอกว่ามีคนไปเสนอนายก บอกว่านักท่องเที่ยวที่จะมาประเทศนักท่องเที่ยวจีนที่จะมาประเทศไทยเนี่ยเขากลัวเดินเดินอยู่ตามห้างแล้วโดนยิงเสียชีวิตเหมือนที่เป็นข่าวไปที่ ที่สยามพารากอนหรือไงนะครับก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวจีนก็หวาดผวาไม่กล้ามาเที่ยวเมืองไทย เขาบอกว่ามีคนมีความคิดพิเรนนะ นะมีความคิดพิเรนมีความคิดแปลกๆเหมือนจิตใจผิดปกติไปเสนอนายกนะข่าวลือเขาว่างั้นนะเขาบอกว่า ถ้าถ้าอยากให้เกิดความมั่นใจกับนักท่องเที่ยวจีนเราก็เอาตำรวจจีนเนี่ย มาร่วมลาดตระเวนกับตำรวจไทยดีไหม เช่นที่ภูเก็ตพัทยาสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็มีทั้งตำรวจจีนตำรวจไทยเรามาเดินลาดตระเวนด้วยกันดีไหม นะครับ อันนี้เป็นข่าวลือนะผมฟังแล้วผมขำกลิ้งลิงกับหมาเลยผมคิดว่าไอ้คนพวกนี้จิตใจมันนี่ มันเลอะเทอะ นะเพราะประเทศใครประเทศมันนะเราจะเอาตำรวจ จีนมาอยู่ประเทศไทยก็เท่ากับว่าประเทศไทยได้กลายเป็นเมืองขึ้นของจีนไปแล้วนะครับความคิดโง่ๆแบบนี้ผมผมว่าเลิกเลิกเลิกคิดนะผมเชื่อว่าตำรวจไทยเนี่ยสามารถสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจีนได้ เก่งๆเยอะแยะมากมายนะครับเท่าที่ผมรู้จักเนี่ยเก่งๆครับตำรวจไทยครับได้รับการฝึกมาอย่างดีเพราะฉะนั้นไอ้ความคิดโง่ๆพวกนี้ก็ ก็ก็อย่าไปเสนอนายกนะฮะเป็นความคิดที่ทั้งโง่ทั้งเลอะเทอะ ทุกวันนี้นายกก็ รับฟังสคริปต์ให้แถลงนู่นแถลงนี่กลับไปกลับมาตบัดสัตว์โดนประชาชนด่าว่าเป็นเป็นพวกที่ชอบพูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอยแค่นี้ก็ ย่ำแย่อยู่แล้วนายกนะฮะอย่าไปซ้ำเติมนายกเลยนะครับ นะฝากไว้นะครับไอ้ความคิดขี้เท่อโง่ๆแบบเนี้ยอย่าไปนำเสนอนายกสงสารนายกครับผมเห็นแล้วผม เออสงสารมากฮะขนาดสั่งให้อธิบดี ดี เอส ไอ ไปจับหมูเถื่อนให้เร่งดำเนินคดีก็ไม่ทำจนนายกต้องไปนั่งตำหนินั่งด่าอยู่ที่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก่อนเดินทางไปต่างประเทศ นะเป็นนายกที่มันไม่มีอำนาจ เป็นแค่นอมินีมันก็เหนื่อยหน่อยนะครับคุณเศรษฐาเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆนะครับอย่าเพิ่งลาออกซะก่อนนะครับจุกรู จุกรู จุกรู